แก้หน้าให้พี่ชาย ในสมัยนั้น โรงเรียนอยู่ตรงวัดร้าง บริเวณป่าสัก ทางทิศตะวันตกของหมู่บ้านตาด เมื่อเข้าโรงเรียน ท่านก็ตั้งอกตั้งใจเรียน มีความรับผิดชอบสูง จะเห็นได้จากผลการเรียน ที่ดีเยี่ยมของท่าน คือ ประถมหนึ่งสอบได้ที่สอง ประถมสองสอบได้ที่หนึ่ง ประถมสาม สอบได้ที่หนึ่ง การเรียนหนังสือในตอนนั้น ก็ไม่ได้มีฝากั้นแบ่งแยกเป็นห้องๆดิบดีอะไร ทำให้มองเห็นกัน และได้ยินเสียงครูข้างๆห้องสอนหนังสือนักเรียนชัดเจน เหตุนี้เองทำให้มีเรื่องน่าขบขันเรื่องหนึ่งเกิดขึ้น ในระหว่างเวลาที่เรียนหนังสือ พี่ชายของท่านชื่อคำไพ ซึ่งกำลังเรียนหนังสืออยู่ห้องติดกัน ถูกครูถามขึ้นว่า คำไพ ค้างคาวคืออะไร ถูกถามเช่นนั้นพี่ชายของท่านเลยเงียบไปพักใหญ่ๆเพราะไม่รู้คำตอบ ทางท่านเองซึ่งกำลังนั่งเรียนอยู่ห้องข้างๆแอบได้ยินเข้า และก็ทราบคำตอบดี อยากจะช่วยพี่ชายให้ตอบคุณครูให้ได้ พยายามเอาใจช่วยอย่างเต็มที่ นึกร้องตะโกนบอกพี่ชายอยู่แต่ในใจว่า ก็อีเจียดังวีกไง อีเจียหมายถึงค้างคาว ดังวีกหมายถึงจมูกวิ่นจมูกแหว่ง ทำไมแค่นี้ก็ตอบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เมื่ออดรนทนไม่ไหว จึงร้องบอกพี่ชายว่า ก็อีเจียดังวีกไง อีเจียดังวีก พอพี่ชายได้ยินดังนั้นก็เลยนึกขึ้นได้ รีบตอบครูทันทีว่า อีเจียดังวีครับผม